สวัสดีค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะส้มพาทุกคนมา ดูบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของอ่างเก็บน้ำนะคะ ว่าช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปค่ะ
ในช่วงนี้ระดับน้ำก็จะลดลงนะคะ ก็จะเหลือน้ำอย่างที่เห็นแต่ปกติแล้วนะคะ ถ้าในช่วงหน้าฝนน้ำจะเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ
ยิ้มด้วย เออ โยกหัวนิด ชูสองนิ้ว
ทุกคนเราจะถ่ายบรรยากาศวิว ตอนนี้น้ำก็แห้งมากๆค่ะ ที่นี่คือเขื่อนปากห้วยขอนแก่นนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นนะคะ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งด้วยค่ะ
อันนี้เป็นน้ำที่เขาปล่อยลงมานะคะ เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้เนาะ ทุกคน ดูลุงกินน้ำสวยมาก น้ำตรงนี้แรงมากค่ะ ดูสิคะ โอ้ น้ำที่เขาปล่อยมาแรงมาก ดูดิลุงกินน้ำขึ้นด้วย สวย บอกเลยแรงดันน้ำแรงมากๆเลยค่ะ ทุกคนเราเจอฝูงแพะเยอะมากๆเลยค่ะ ดูดิ เขาจะปล่อยแพะออกมาเต็มเลย คนฝูงแพะที่นี่เยอะมากๆเลยค่ะ เจ้าของเขาก็จะปล่อยหากินตามป่านะคะ เยอะมากเลยนะ เลี้ยงแงกว่าตา ว่าเด็ก ค่ะทุกคนคะแล้วสำหรับ คลิปนี้นะคะ เราก็พามาดูบรรยากาศอ่างเก็บน้ำเขื่อนปากห้วยขอนแก่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ตอนเย็นมีแพด้วยค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะส้มก็พามาดูบรรยากาศเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปที่ไหนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ในการทำคลิปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ